สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวสังคมศึกษาหมู่สี่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ พวกเรานะครับก็ได้มาศึกษาดูวัดนะครับ ว่าเราจะทำความสะอาดส่วนไหนบ้าง ส่วนแรกนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนศาลานะครับ ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างตามผมไปเลยนะครับ ในศาลานะครับ ก็จะมีในส่วนของการทำความสะอาดหลายๆอย่างก็คือ การกวาดการถูการปัดหยักแย่นะครับแล้วตามเราทำอะไรได้บ้างนะครับ
ซ้ายก่อน
เอาด้านซ้ายมือของเรานะครับด้านบนเนี่ยครับคือเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ ซึ่งมองไปก็สกปรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาว่าจะทำตรงไหนบ้างนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เสื่อเราสามารถพับเรียงให้เป็นระเบียบได้นะครับ ในส่วนของจีวรหมอนเราก็ทำให้เป็นระเบียบได้นะครับ ถ้าเราจะทำกันนะครับ ในส่วนของด้านนี้ความสกปรกนะครับ เราสามารถกวาดถูได้นะครับ เก็บของให้เข้าที่เข้าทางนะครับ อันนี้คือระดับของด้านบนนะครับ ข้างล่างก็จะถูเอานะครับ โดยมีไม้ขัดแว็กอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างนะครับ
นี่
ว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งเราได้กำหนดแล้วครับว่าเราจะทำวันที่สามสิงหานะครับ ซึ่งในวันนั้นเราก็จะมีการถวายเพลพระด้วยนะครับ ในการทำบุญของเราไปในตัวด้วยนะครับ
ถ่ายออกใส่ลำโพง
เอา
ไม่ผมแล้วใส่ลำโพงใหม่
ในส่วนของด้านล่างนะครับ ซึ่งเราก็จะมากวาดลานวัดกันนะครับ ซึ่งลานวัดของเรานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็จะทำความสะอาดในส่วนนี้เพิ่มขึ้นแล้วครับ ก็ในส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวตามมาด้านนี้เลยนะครับ
เล็กถ่ายหมดแล้วนะ
ในส่วนของห้องน้ำนะครับ
อืม
ก็จะมาทำความสะอาดห้องน้ำกันนะครับ
เปิดดู
ซึ่งห้อง
เปิดไหมเปิดเลย
ซึ่ง
ลองเลย
เออเล็กดู
ลองเลย <laughs> ซึ่งห้องน้ำนะครับ ก็ไม่ใช่จะมีแค่นี้ครับ ห้องน้ำจะมีอยู่สามที่ด้วยกันนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือจะอยู่ด้านบ่อนล้างจานนะครับ บ่อนที่เราจะทานข้าว
ที่ล้างจาน
ไหนที่ล้างจาน
ที่ล้างจานอยู่ตรงนู่น
ไหน
นู่นไง
ข้างหน้า
ข้างหน้านู้น
อ่ะเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนประมาณนี้
นี่ครับห้องน้ำที่เราจะล้างเราจะขัดกันนะครับ
ประมาณนี้
ก็ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่
ประมาณนี้
เพียงแค่ทำความสะอาดเพิ่มเล็กๆน้อยๆใช่
ขัดนิดๆหน่อยๆล้าง
แล้วห้องน้ำก็มีอีกที่หนึ่งคืออยู่บริเวณตรงหลังศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่ด้านนู่น
ด้านไหน
ด้านนู่น
ด้านนู้นครับ หลังหลังศาลา
<laughs> ด้านนู่น
ยังจะเดินไปอีกใช่ไหม
ไปดู
ไปดูนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
นี่วัดมีงานวันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้มีงานวันที่สาม เออ
ไม่ใช่
มั่วแล้วเนี่ย
<laughs> วันเข้าพรรษานี่นะครับ จะมีงานอยู่นะครับ
อ่าเข้าพรรษา จัดงาน
ซึ่งอันนี้เขาจะเป็นศูนย์การเรียนรู้การศึกษานอกระบบนะครับ ของตำบลบ้านโพ
เอ้ยเช็ดโต๊ะ
แล้วก็มาเช็ดตัวทำความสะอาดตรงนี้ได้นะครับ
เออเช็ดโต๊ะได้
ปัดฝุ่นปัดอะไรที่จะให้เข้าระเบียบเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม
เป็นของกศนตำบลบ้านโพ
เนี่ยใช่กศนตำบลบ้านโพ ส่วนอันนี้เราก็มาทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้ก็คือ หอสมุด
อ๋อ นี่หอสมุดวัดลองตอง
หอสมุดวัดลองตองนะครับ ซึ่งก็เปิดใช้บริการอยู่เป็นประจำนะครับ
อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ทำความสะอาดได้ใช่ไหม
ทำได้ครับดูมันไม่ค่อยมีใครมาใช้งานแล้วก็เข้าไปทำความสะอาดได้หอสมุด
อ๋อ
ก็จะเรียงหนังสือจะเรียงอะไรได้
โอเค
นู่นนะครับห้องน้ำอยู่ด้านนู่น
โอ้ย
ข้างหลังนู้น
ส่วนหนึ่ง
เวอร์
หลังคาน้ำเงินนู่น
หลังคาน้ำเงินครับส่วนนี้ก็คือศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่ซึ่งเราก็จะมาทำความสะอาดในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
ศาลาการเปลี่ยน
อันนู้นอะไร
อันไหนอันนั้นศาลาพักศพ
อ๋ออันนั้นศาลาพระศพเราอย่าไปยุ่งดีกว่านะ
ใช่อย่าอย่าไปยุ่งกับเขา
นู่นห้องน้ำ
เรื่องของน้ำนะครับหลังคาสีฟ้านู่น
หลังคาน้ำเงิน
เฮ้ยเนี่ยไม่ได้ถ่าย
เย็นมาก
แล้วเราก็จะมาศาลาการเปลี่ยน
ใช่
ไปขึ้นไปดู
เดี๋ยวเราจะ เดินไปดูข้างบนศาลาการเปลี่ยนมีอะไรบ้างที่เราต้องทำแล้วเราก็เหมือนเดิมก็คือกวาดถูทำความสะอาด
ใช่
ซึ่งคนเรามีเยอะนะครับวัดนี้ก็น่าจะทำได้อยู่เพราะว่ามันพื้นที่มันก็หลายก็แบ่งกระจายกันไปทำ
อันนี้อะไรครับ
จะช่วยกันทำอันนี้คือโบสถ์หลังใหม่นะครับซึ่งกำลังสร้างอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมีงานเจ็ดวันเจ็ดคืนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่กันนะครับ
งานเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันอันนี้คือศาลาหลังใหม่
ใหญ่โต อันนี้ ศาลาหลังใหม่
ศาลาการเปลี่ยนซึ่งเราก็จะมีการเตรียมงานในวันเข้าพรรษานี้นะครับอุ้ยเข้ามาแล้วก็เย็นกว้างทีเดียวนะครับท่านผู้ชม
นี่นะครับ อ๋อนี่
แล้วก็มากวาดมาถูมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยเหมือนเดิมเหมือนที่เราทำกันเป็นประจำนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีไทยอยู่ด้านล่าง
ก็อาจจะขัดถู
มีกระโหลงศพด้วยนะครับด้านนู้นก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนเสริมชะตาชีวิตเอานะครับ
ปัดกวาดเช็ดถูนิดหน่อย อันนี้เราจะทำอะไรบ้างบนนี้
ก็มีกวาดมีถูแล้วก็จัดเรียงของเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในตู้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำได้หลายอย่าง
ทำไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆก่อนจะพอใจ
อันนี้
อันนี้เรารู้มาด้านนี้คือ อันนี้จะเป็นโบสถ์หลังเก่านะครับ
อ๋อนี่บนหลังครับ
ซึ่งได้บูรณะต่อเติมไปแล้วในส่วนหนึ่ง
แต่ก็เล็ก
เล็ก อันนี้จะเป็นโบสถ์หลังใหม่อันใหญ่
อันนี้หลังใหม่ อ่า
นี่ครับคือส่วนหลักที่เราจะต้องทำกันนะครับ และหลังจากที่ว่าเราถวายเพลพระเสร็จแล้วเราก็จะมาทำความสะอาดกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปปลูกป่ากันเดี๋ยวต่อก่อนแล้วเราจะไปปลูกป่ากันนะครับ ซึ่งปลูกป่าเราจะปลูกด้านหน้าทางเข้านู่นนะครับ
อ่า
นู่นเดินไปอีกนะจ๊ะ
หยุดก่อนได้ไหม stop หยุดแล้วก็แบบเฮ้ยจะเดินไปเลยใช่ไหม
เดินไป เดินไปเลย
เป๊ะมาก
ไม่อยากแบบว่าตัดต่อเอาเป็นอันเดียวเลย
แบบว่ามันเป็น feeling
ใช่
อันนี้ก็คือเขานะครับนั่งแล้วสวยดี
เขา อันนี้ อันนี้รากไม้ นี่รากไม้
ถ้าเรามีจิตนะคะแล้วก็มาทำบุญได้นะครับ
อันนี้เป็นวัดของที่บ้านโจโจ้
ว่างานอะไรก่อนคนที่อยู่เป็น
เขาเสนอนะครับ โจ้เรากำลังจะไปไหน
เราเราจะไปดูสถานที่การปลูกป่าของเรานะครับ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ปลูกปลา
ปลูกป่ามันอลังการเกิน
ปลูกต้นไม้ซึ่งวัดนี้นะครับก็เป็น
เฮ้ย หลวงพ่อเขียนแล้วแสดงว่าต้องทำแล้วแหละ
อืม
อ่า
และที่สำคัญนะครับคือวัดนี้นะครับน้ำประปานะครับเจ้าอาวาสเป็นคนผลิตเองทำเองให้กับชาวบ้านในชุมชนนะครับ
จริงไหมครับ
ฝีมือครับ
จริงเดี๋ยวพาไปดูบ่อนประปาก่อนก็ได้นะครับอยู่ด้านหลังนี้
ไปไปดูประปาก่อน ไปดูที่ประปาไม่ใช่บ่อนประปานะครับ บ่งบอกมากว่าเป็นคนบ้านไหนนะครับ
บนบาบา นี่
<laughs> อันนี้หลวงพี่ต้นนะครับ โจรู้จัก
อะไรพี่ต้นไหนพี่ต้น คุณไปปลูกไหนเนี่ยนะ หลังศาลา อ๋อหลังศาลา เดี๋ยวโอ๊ตจะมาช่วยขุดนะครับในวันนี้
อันนี้เราไปดู ดู
เครื่องทำน้ำประปา
เครื่องทำน้ำประปา
ของวัดบางตอง
ของวัดลองของบ้านลองตองเลยหรือเปล่า
ใช่
หรือทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม
ทั้งหมู่บ้านเลยครับ
บ้านเลยไหม
โอ้อันนี้คือหลวงพ่อทำไว้ให้ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ใช่ครับนี่ครับคือเครื่อง ตัวน้ำประปาทั้งหมดนี่อยู่ด้านนี้
อ๋อ นี่ครับ
ซึ่งน้ำจะมาจากคลองนี้ครับบ่อนี้บ่อใหญ่
นี่ครับ ลงไปดูหน่อยนะ นี่ครับ อันนี้คือคลองอะไรเหรอ โจ้คลองกักน้ำใช่ไหม
ๆของ เออ ยาวมาก
ยาวไปนู่นนะครับ
แล้วจะมีปลาชนิดนึงนะครับคือปลาหางพญานาค
ปลาหางดาบเหรอ หางพญานาคหางพญานาค
เออ เออ นั่นแหละตัวเป็นปลาดุกแต่หางคล้ายๆพญานาคอะหางดาบอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละนี่คือเครื่องเครื่องทำน้ำประปาที่ทำที่พระทำขึ้นเอง
ไปดูหน่อยไหมไปดูหน่อย
แล้วส่วนค่าน้ำประปาเก็บมาก็เอามาบริหารภายในวัดนะครับซึ่งเป็นเงินที่บำรุงวัดไปในตัวด้วยอะไรด้วย
อืม อืม
เออไปเลย
ก็คือเครื่องทำน้ำประปา
นี่ครับ ได้ยินเสียงอยู่เครื่องทำงานตลอด
เครื่องกรองน้ำให้น้ำมันสะอาดอ่า เนี่ย เนี่ย
ข้างในนู่นนะครับ
ใช่อยู่ข้างในนู่นเครื่อง
เครื่องอยู่ข้างใน
ทำน้ำ เลยก็ได้ได้ อันนี้ก็เป็นการขั้นตอนการกรองน้ำอะไรเนี่ย
นี่ครับ น้ำดูดขึ้นมาก็มากรอง
พอกรองเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นนี้ก็พร้อมสู่การใช้งาน
นี่ครับพอเสร็จขั้นตอนก็มาอยู่นี่ใช่ไหม
อ่า ไปทะลุทางนี้ดีกว่า
ไปทะลุ
นี่จะเป็นต้นไม้ป่าไม้ที่หลวงพ่อท่านปลูกไว้ให้ความร่มรื่นนะครับ
ร่มรื่นร่มเย็นมาก เป็นเหมือนป่าเลย
เป็นทุกๆวัด
มีรถไถด้วย
สักพักหมาจะวิ่ง
อันนี้คือห้องเก็บของนะครับ
อันนี้เราคงไม่ได้ทำเนาะ
ไม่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 น่ากลัว
เป็นห้องเก็บของ
ไม่น่ากลัว
ไปเถอะครับ เราไม่น่าอยู่นานเท่าไหร่
เออ
เราไปดูห้องน้ำสองที่เราเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำที่ที่สามกันนะครับว่า ตรงไหนบ้าง พอน้ำกรองนะปุ๊บน้ำจะสูงขึ้นมาตรงนี้
อ๋อ ส่งมานี่
ส่งมาตรงนี้พร้อมกระจายเข้าสู่หมู่บ้าน
นี่ครับ ขึ้นไปนู่น
ที่รูพระกี่แก้กี่ข้างใน ส่งมาเราพร้อมที่จะกระจายเข้าสู่หมู่บ้านนะครับให้ชาวบ้านได้ใช้กัน นะครับ นี่นะครับคือห้องน้ำส่วนที่สามที่เราจะทำความสะอาดกันนะครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่คือห้องน้ำส่วนที่สาม ทำสามที่เลยเนาะ
ห้องน้ำคือทำสามที่นะครับ และในส่วนเก้าอี้นี่คือสถานที่อาบน้ำมนต์นะครับ
ตอนนี้อาบอยู่ไหม
ไม่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้อาบแล้วใช่ไหม
ไม่
รับท่านนางรับอาบอยู่ไหม
ถ้าถ้าถ้ารับถ้ายังอาบให้
อ๋อ แต่ถ้าจะอาบจริงๆไปวัดอะไร
ซึ่ง วัดสมานมิตรนะครับ
อยู่ใกล้ๆกัน
ซึ่งจำได้ว่าปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ผมมาอาบน้ำมนต์ที่นี่
อุ้ย
นี่ห้องน้ำที่เราจะทำความสะอาดกันอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ นี่ไง
เรามาดูห้องนี้กันดีกว่า ห้องนี้
ห้องนี้เปิดอยู่นะครับ
ห้องนี้เปิดอยู่แล้วนะครับ ใช่มีระดับก็ไม่มีอะไรมากและส่วนของนี้นะครับ
ก็ง่ายๆครับ
คือหลังหลังหลังจากที่เราถวายเพลพระเสร็จแล้วเราจะนำถ้วยชามทั้งหมดนะครับ มาล้างกันตรงนี้
อ๋อ นี่เป็นลานเลยนะครับ
ใช่ครับลานทำลานล้างจาน
อยู่ช่วงหน้าวัดนะครับ อันนี้
หน้าวัดเย็นสบายมากวันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ไม่มีเหล็กเลย
ไปดูปลูกต้นไม้
เราเดินไปดูสถานที่ปลูกป่ากันดีกว่าปลูกต้นไม้
อ่าปลูกต้นไม้ อันนี้เป็นทางเข้า
ทางเข้าวัดนะครับ
ไก่ป่าเยอะมากครับ
เที่ยว
ใครหิวต้มไก่มาเลยครับ <laughs> ปลูกฝั่งไหนครับ
ปลูกฝั่งซ้ายมือเรานะครับ
ฝั่งนู้นเลยนะ
ฝั่งนู้นนะครับ
พูดแล้วมันฝั่ง
ใช่
ช่วงหน้าวัดนะครับ
ต้นหน้าวัดยาวมาเลยครับปลูก หาเข้ามาเลย อันนี้ก็เป็นรถของวัดนะครับ
อ๋อ
ที่ชาวบ้านบริจาคมา
อ๋อ แต่ว่าไม่ใช่หลวงปู่เณรคำไม่ได้ซื้อให้นะครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะ
โคที่รถพระหรือรถตาลุงคนนั้น
รถตะลุงหรือเปล่าวะรถตะลุง รถพักก็มีมันเป็นรถปิกอัพเหมือนกัน
อันนี้หลวงปู่เณรคำได้ไหมอันนี้ไม่
ไม่ไม่ใช่ครับคุณเองทำครับ
ไม่ใช่เนาะ ไม่มีเบนซ์ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่ใช่ นะครับด้านว่างๆคือด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ที่เห็น
อ๋อ นี่ไง
โล่งๆมานะครับเราจะปลูกต้นเนี่ยคล้ายๆปลูกต้นมะดูแบบนี้นะครับปลูกแบบนี้เนี่ยตลอดแถวนะครับ
นี่ครับต้นนี้เลยครับ
ใช่ให้มันดูร่มรื่นดูอะไร
ก็มีบ่อน้ำด้วย อยู่ริมบ่อริมถนน
ซึ่งเราจะปลูกป่าในส่วนของตรงนี้ปลูกต้นไม้กันในส่วนของตรงนี้กันนะครับ แล้วเราจะปลูกก็จะเป็นต้นประดู่ต้นมะค่าโมงต้นไม้สัก
หลวงพ่ออยากได้ต้นประดู่เนาะ
ใช่หลวงพ่อบอกอยากได้ต้นประดู่มากกว่าเพราะมันทนแข็งแรง
ต้นประดู่เป็นต้นกล้า
ต้นกล้าครับแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าต้นใหญ่เราไม่มีงบพอถึงขนาดนั้น
ใช่
<laughs> เราแค่ต้นเล็กๆนะครับซึ่งกิจกรรมปลูกป่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายของพวกเรานะครับในงานนี้โอเคครับก็
มากี่คนวันนี้
วันนี้มาสามคนนะครับ
หาไปกี่วัดแล้วเนี่ย มาดูกี่วัดแล้ว
<laughs> ไปสิบกว่าวันแล้วครับนี่เดี๋ยวนู่นดูเจเล็กกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับนี่
อืม ก็คงได้วัดนี้แหละเนาะ
เซ็กซี่มากใช่ได้วันนี้แล้วครับวัดหนึ่งโอเคขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ